นะครับ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับ ก็จะเอาหางมาเกี่ยวกันกับปู่ศรีสุทโธนะครับ นี่ปู่ศรีสุทโธนะครับ ปู่ศรีสุทโธ องค์ที่เราจะปั้นก็คือองค์ปู่ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับ หัวท่านจะไปอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ เศียรท่านนะครับ กับปู่ภุชงค์นาคราชนะครับ เศียรท่านจะไปปกปักรักษาทางทิศตะวันออก สิ่งไม่ดีจะออกไป สิ่งดีๆ จะเข้ามา ไหลมาเทมา แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานะครับ เนี่ย เศียรท่านจะขึ้นตรงนี้นะครับ นะครับ อันนี้ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช เอาหางไปเกี่ยวเป็นรูปหัวใจตรงนู้นนะครับ ให้คนลอดผ่านเข้ามาครับ มีโชคมีชัย และตรงนี้เป็นปู่ภุชงค์นาคราชนะครับ เศียรปู่ภุชงค์นาคราช นี่ครับ แล้วก็หางไปเกี่ยวกับปู่อนันตนาคราชนะครับ ปู่อนันตะนะครับ นี่หางจะมาเกี่ยวกันกับปู่อนันตนาคราชอยู่ทางนี้นะครับ นะครับ ปู่อนันตะนะครับ นี่นะครับ ตั้งจิตตั้งใจนะครับ ใครเห็นก็อนุโมทนาสาธุนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ตรงนี้จะเป็นหางปู่อนันตนาคราชกับปู่ภุชงค์จะเกี่ยวกันขึ้นเป็นรูปหัวใจนะครับ ให้คนได้รอดนะครับ ขอพรนะครับ มีโชค มีชัย โชค มีลาภนะครับ ทรัพย์ก้อนใหญ่ไหลมาเทมานะครับ